พระอุเชนก็คือพระพิฆเนศใช่ไหมครับก็เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จอยู่แล้วใช่ไหมครับและด้วย
อืม ครับ ครับครับ
ได้บารมีพระท่านคล้ายเสริมเข้าไปอีกว่าเป็นเทวรูปคู่บารมีคนก็เลยมีความรู้สึกว่า มั่นใจว่า แน่นอน
อืม
มากราบพระท่านคล้ายแล้วต้องกราบพระอุเชนด้วยกลับไป
ครับผม
หน้าที่การงานหรือสิ่งที่เราขอไว้หวังไว้จะได้สมปรารถนา
อืมนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆ
ครับผม
ประวัติคร่าวๆท่านมรณะปี
พระท่านคล้ายมรณภาพปี 2513 ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะ5
2513
ธันวา
อ๋อครับครับครับ
ณ ห้องเบอร์ 5 โรงพยาบาลพระมงกุฎ
อืม เกี่ยวข้องกับเลข 5
กรุงเทพ ฮะ
มรณะวันที่ 5ห้องเบอร์5
นะครับ ครับผม
โอ้โห มีที่มาที่ไปเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว
<laughs> อันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะ
คอหวย <laughs> แล้วคอหวยจริงๆพระเจ้าท่านก็ไม่ได้ให้หรอกผมว่าเนาะ
<laughs> ไม่มีแล้วครับไม่มี
ชาวบ้านตอนนั้นอะแต่ท่านก็คงแบบใบ้ๆหรืออะไรแล้วก็ไปตีกันแล้วด้วยไม่รู้อะไรก็
<laughs> คือถ้าคนเขามีโชคเรื่องพวกนี้หรือมีความเชื่อเรื่องพวกนี้ครับเขาก็จะสามารถจะไปตีเป็นเลขและยิ่งพอไปตรงกับที่เขาพูด หรือไปตรงกับที่ พระท่านคล้ายพูดขึ้นมามันก็เลยส่งเสริมกันว่าเนี่ยพระท่านคล้ายใบ้หวยซึ่งจริงๆท่านคงไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับผม ครับครับครับแต่เรื่องลือก็คือเรื่องวาจาสิทธิ์ที่บอกอะไรใครไปแล้วก็
<laughs> ครับ อืม
ดูว่าคนนี้น่าจะไปที่ทางไหนแล้วพอท่านพูดก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ ใช่ใช่
แทบ
ใช่
จะทุกราย
ครับผม
นะครับ